สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาสู่เรื่องของพหุนามนะ โดยวันนี้ครูมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งนะคะ จงแก้สมการของพจน์นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะเห็นเลยว่า การที่เราจะแก้สมการได้เนี่ย เราจะต้องทำส่วนนะคะ ส่วนหรือว่า ส่วน 2 ตัวเนี้ยให้มีค่าเท่ากันก่อนนะคะ โดยการหาคอรนอนะคะของ x บวก2และ 2x กำลัง2บวก1นะคะ ซึ่งคอรนอของ2พจน์นี้ค่ะ คืออะไรเอ่ย ก็คือผลคูณ นะคะ ก็คือผลคูณของ x บวก2คูณด้วย 2x กำลัง2บวก1นั่นเองนะคะ ซึ่งครูก็จะคูณนะ ระหว่าง x บวก2กับ 2x กำลัง2บวก1นะคะ คูณกันพจน์หน้าคูณพจน์หน้านะ ได้เท่าไหร่คะ 2x คูณ 2x กำลัง2ก็จะเป็น 2x กำลัง3บวกพจน์หน้าคูณพจน์หลังนะ x บวก1ก็จะเป็นบวก x ต่อไปพจน์หลังคูณพจน์หน้าบ้าง2คูณ 2x กำลัง2ก็ได้ 4x กำลัง2นะคะ แล้วก็บวกพจน์หลังคูณพจน์หลัง2คูณ1ได้2จากนั้นเราจะ เห็นนะว่ามันมี กำลัง3กำลัง2แล้วก็กำลัง1นะคะ แล้วก็ค่าคงที่นะคะ หรือว่าพจน์ที่เป็น x กำลัง0นั่นเอง ครูก็จะเรียงลำดับนะคะ เป็นจากดีกรีมากไปดีกรีน้อยนะ ก็เป็น 2x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก x บวก2นะคะ ต่อไป นะคะครูจะแก้สมการและครูขอเลื่อนตรงนี้หน่อยนะ ต่อไปนะคะครูจะแก้สมการโดยการอะไรเอ่ย สักครู่นะคะ ครูขอเลื่อนตรงนี้หน่อย โอเค นะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะนำส่วนเนี่ยนะคะ ที่ครูหามาได้ไปใส่อยู่นะ ก็เป็นจาก 2x กำลัง2บวก1นะคะ ส่วน x บวก2แล้วก็บวก 2x บวก4อันนี้นะคะ จากโจทย์ ส่วนด้วย 2x กำลัง2บวก1เท่ากับ3นะคะ ครูก็จะหาคอรนอก่อนนะคะ ซึ่งครูหาคอรนอแล้วเนาะ ได้เท่านี้ จากนั้นครูก็นำไปใส่เลยค่ะ นะคะครูก็จะนำก้อนนี้เนาะมาใส่ ครูขอก๊อปเลยนะคะ ก็ได้พจน์นี้นะคะ ซึ่งการที่ครูจะนำ x บวก2อะค่ะมาเขียนเปลี่ยนให้อยู่ในเป็น 2x กำลัง3บวก 4x บวก x บวก2เนี่ยครูก็จะต้องทำอะไรคะ ครูก็จะต้องคูณ 2x บวก 2x กำลัง2บวก1นะคะหรือที่เรียกว่าคูณไขว้นั่นเองนะคะจากตัวนี้คูณไขว้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 2x กำลัง2บวก1คูณด้วย 2x กำลัง2บวก1นะคะ จากนั้นครูก็ต้องคูณไขว้ฝั่งขวาด้วยนะคูณ 2x บวก4กับ x บวก2นะคะก็จะเป็น 2x บวก4คูณกับ x บวก2นะคะ โอเคเท่ากับเท่าไหร่นะคะเท่ากับ3นะคะ ต่อไปครูก็จะคูณวงเล็บแรกก่อนนะคะ มาสิ่งนี้คูณวงเล็บแรกก่อนนะ ก็เป็นเท่าไหร่คะ 4x กำลัง4บวก 2x กำลัง2บวก 2x กำลัง2บวก1นะคะจากนั้นครูคูณตัวหลังบ้าง นะคะสองวงเล็บนี้คูณกันก็จะกลายเป็น 2x กำลัง2บวก 4x นะคะบวก 4x อีกที่1แล้วก็บวก8ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรคะ ทั้งหมดส่วนด้วยก้อนเดิมนะ ขอเลื่อนของนิดนึง ทั้งหมดส่วนด้วยก้อนนี้นะคะเหมือนเดิมโอเคค่ะ คุณก็คัดลอกมาวางนะ ก็เป็นพจน์นี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เท่ากับ3นะคะ ซึ่งสังเกตดีๆทำไม ครูถึงเขียนวงเล็บนี้ได้เลยนะคะโดยไม่ใส่วงเล็บ ทำไมถึงไม่ใส่วงเล็บเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกนั่นเองพอบวกกระจายไปหาบวกอะค่ะ มันก็จะเป็นบวกหมดเลยเนาะครูเลยไม่ใส่วงเล็บแต่ถ้าเป็นตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยเราจะต้องใส่วงเล็บนะคะเพราะว่าถ้าข้างใน มันเป็นบวกลบเจอบวกเนี่ยมันจะได้ลบนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงในส่วนนี้โอเคต่อไปนะคะครูก็จะ ทำส่วนบนให้เสร็จก่อนเนาะ โดยการเรียงดีกรีเหมือนเดิมนะคะเป็น 4x กำลัง4นะคะบวกเราจะเห็นว่ากำลัง2มี3ตัวนะ 2x กำลัง2บวก 2x กำลัง2บวก 2x กำลัง2ก็จะกลายเป็น 6x กำลัง2นะคะต่อไปบวก 4x บวก 4x ได้เท่าไหร่คะ 8x นะโอเคแล้วก็บวกเท่าไหร่คะ เลขเนาะ1กับ8 1บวก8ได้9 เท่ากับ ลำดับถัดไปเลยครูจะเอาส่วนข้างล่างเนี่ยนะคะคูณกับ3หรือว่าค่าคงตัวนะคะก็จะกลายเป็น ครูเขียนก่อนก็ได้3คูณ2 x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก x บวก2นะคะ บรรทัดต่อไปได้เท่าไหร่คะ 4x กำลัง4บวก 6x กำลัง2บวก 8x บวก9เหมือนเดิมนะคะเท่ากับ6เอา3เข้าไปคูณนะคะทุกตัวเลย นะคะ ก็เป็น 6x กำลัง3บวก 12x กำลัง2บวก 3x บวก2นะใครทำได้ก็อย่าลืมช่วยครูตอบด้วยนะตอบเรื่อยๆค่ะ ต่อไปครูก็จะ ทำให้ข้างหนึ่งเป็น0นะคะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเท่ากับอยู่ใช่ไหมคะครูก็ทำให้ข้างหนึ่งเป็น0นะโดยการนำข้าง ขวานะคะไปลบออกจากข้างซ้ายนั่นเองนะคะเรียงดีกรีดีกรี4ก็คือ 4x กำลัง4เหมือนเดิมต่อไปดีกรี3ใช่ไหมคะจากบวก 6x กำลัง3ย้ายไปบวกย้ายไปเป็นลบนะคะ 6x กำลัง3ดีมากค่ะนักเรียนต่อไปนะดีกรีกำลัง2บ้าง 6x กำลัง2กับ 12x กำลัง2นะคะก็จะกลายเป็น6ลบ12ก็ได้ลบ6นะคะ x กำลัง2ดีกรี x กำลัง1บ้าง 8x กับ 3x 8ลบ3นะคะก็ได้ 5x นั่นเองต่อไป9กับ2 9ลบ2ก็จะได้7นะคะเท่ากับ0ช่วยครูเช็คคำตอบนะว่าถูกหรือเปล่าทุกคนได้เท่านี้กันหรือไม่ โอเคต่อไปค่ะครูมาฝั่งขวาหน่อยพื้นที่เริ่มจะเต็มแล้ว นะคะ ต่อไป เอ้ยครูขอโทษนะโอเคมีส่วนหนึ่งตรงนี้ครูเขียนผิดนะ ครูจะสังเกตว่าเรียนดูถูกป่ะ3คูณ2ได้6นะคะ9ลบ3ดังนั้นก็ได้3เนาะไม่ใช่7ก็เป็นบวก3เท่ากับ0ทีนี้ถึงขั้นตอนในการ นะคะในการแยกพจน์กำลัง4ทุกคนจำวิธีการในการแยกพจน์กำลัง4ได้หรือเปล่าก็คือวิธีการใด ก็คือการที่ครูเนี่ยจะนะคะจะหาก่อนว่าจำนวนเต็มอะไรบ้างที่หารด้วยนะคะ จำนวนเต็มที่หารด้วย3ลงตัวนะคะก็คือ บวกลบ1กับบวกลบ3นะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวจะมีวิธีการยังไงต่อเราไปช่วยกันดูกันต่อเลยเนาะค่ะ